สวัสดีครับแฟนคลับ Zyo Book และก็ Money Easy Way ทุกท่านนะครับ อยากสร้างกิจการสำเร็จมีอิสรภาพทางการเงินนะครับ ตั้งแต่อายุยังน้อยๆนะครับ ให้ทำเรื่องนี้ เรื่องเดียวครับ ให้ดีก็พอนะครับ นี่เป็นคำแนะนำของคุณ Mark Cuban นะครับ Mark Cuban เป็นใครเอ่ยนะฮะมาดูกันนิดนึงนะครับนี่ครับ Mark Cuban เขาเป็นหนึ่งในก็เลยนะ เป็นเจ้าของรายการ Shark Tank นะครับ คนนี้เขาเป็นเศรษฐีตั้งแต่อายุ 12 ปีเองครับ เขาเริ่มต้นทำธุรกิจตั้งแต่ 12 ปีนะครับ เขาจึงรู้ว่า ถ้าอยากจะทำธุรกิจตั้งแต่อายุน้อยๆเนี่ยควรทำอะไรดีครับ เพราะว่าเขาผ่านมาก่อนนะครับ และเขาบอกเคล็ดลับสำคัญเลยนะว่า มันมีสิ่งง่ายๆ สิ่งเดียวครับ ถ้าคุณอยากรีบสร้างกิจการตั้งแต่อายุน้อยเนี่ยทำเรื่องนี้ครับ เขาบอกว่ากุญแจสำคัญในการเริ่มต้นทำธุรกิจนั้น ตอนที่คุณยังเด็กก็คือว่าทำในสิ่งที่คุณสามารถทำได้ด้วยตัวเองครับทำในสิ่งที่คุณสามารถทำได้ด้วยตัวเองครับ สิ่งที่คุณสามารถทำได้ด้วยเวลาคุณเองครับนี่ครับนี่เป็นสิ่งที่ Mark Cuban เขาแนะนำกับนักเรียนมัธยมปลายครับที่เลวิสวิลล์ครับ High School ในเท็กซัสนะครับคิวบันยังบอกต่อไปว่าครับหากเป็นผลิตภัณฑ์นะให้ทำสิ่งที่หาได้ง่ายครับและขายง่ายครับเขาเสริมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากสิ่งง่ายเพียงสิ่งเดียว ธุรกิจที่ดีที่สุดก็คือสิ่งที่คุณควบคุมและทำเองได้ครับนั่นคือความหมายของการเป็นผู้ประกอบการครับสรุปอีกทีนะครับ Mark Cuban บอกว่าถ้าคุณอยากจะทำธุรกิจตั้งแต่อายุน้อยเนี่ยให้ทำในสิ่งที่คุณทำได้ครับทำในสิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้ครับและคุณสามารถทำเองได้ครับนะฮะเนี่ยคิวบันเนี่ยนะเขามีชื่อเสียงโด่งดังตั้งแต่เริ่มต้นเรียนรู้ที่ทำธุรกิจของตัวเองครับในฐานะเด็กครับคือเขาตั้งแต่วัยรุ่นนะเขาเริ่มต้นที่การขายถุงขยะตามบ้านในย่านเมืองพิตสเบิร์กครับต่อมาเนี่ยเขาก็ขายของสะสมหลายอย่างครับตั้งแต่การ์ดเบสบอลไปจนถึงเหรียญและสแตมป์ครับรายได้เขาเนี่ยที่เขาทำกิจการตั้งแต่วัยรุ่นเนี่ยเขาเอารายได้ไปเป็นค่าใช้จ่ายในการเล่าเรียนในมหาลัยของเขานะครับโอ้นี่เป็นสิ่งที่ผมว่าโอ้ดีมากเลยนะผมว่าน่าจะเป็นคลิปนี้น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆหลายคนนะที่มีความตั้งใจในการหางานพิเศษทำนะว่าเนี่ยลองเอาไอเดียของ Mark Cuban ไปใช้ดูนะครับในแต่ละกรณีนั้นนะคิวบันเขาใช้ของใช้ในบ้านตัวเองครับเขาเอาของใช้ในบ้านแหละเอาของสะสมให้เด็กครับ ของใช้ในบ้าน ของที่เขาสะสมในวัยเด็กครับเอาไปขายนะเอาไปขายทำกำไรครับ แล้วก็ทำตามนี่แหละ ทำหลักการนี้ครับหมุนก็เรียกเป็น trader เนาะเป็นคนที่เอาของเก่ามาขายอะไรเงี้ยหรือเป็นอะไรก็ตามประมาณนี้นะครับ ในตอนที่เขาเป็นนักศึกษานะครับเขาก็ทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์ครับแล้วก็สอนเต้นฮะ เพื่อหารายได้พิเศษครับ ต่อมาเนี่ยคิวบันก็ได้แสดงทักษะการเต้นต่อสาธารณชนครับ โดยปรากฏตัวในรายการ Dancing with the Star ในปี 2510 เขาจบอันดับ 8 ในการแข่งขันนะครับ คิวบันบอกว่านะ ผมเป็นนักธุรกิจ ผมขายโดยตลอดครับผมเป็นพนักงานขายโดยตลอด ผมมักจะมีอะไรเกิดขึ้น นั่นเป็นเพียงธรรมชาติของมันครับคิวบันกล่าวไว้ใน ตอนหนึ่งของรายการ Shark Tank นะครับของ ABC ในปี 2559 ครับคือคิวบันบอกว่าเขาเนี่ยนะ เป็นนักธุรกิจครับเขาเป็นนักขายครับนี่แหละ พอเขาทำพวกนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมักจะมีผลตอบแทนที่มัน เกิดขึ้นเขาเสมอครับ คิวบันจึง จะบอกกับเด็กๆและวัยรุ่นที่ต้องการเริ่มธุรกิจตัวเองว่า พวกเธอนะ ต้องทำในสิ่งที่ พวกเธอทำได้หรือบริการที่พวกเธอสามารถ มอบให้กับเพื่อนครอบครัวและเพื่อนบ้านครับเนี่ยนะหลักการคือ คุณต้องทำในสิ่งที่พวกคุณทำได้ โดยเฉพาะอะไรครับ ทำให้กับเพื่อน ทำกิจการกับเพื่อนเนี่ยสมมติง่ายๆคิวบันก็อะไรครับ เอาของ ที่บ้านใช่ไหมเอาของที่บ้านไปขายให้เพื่อนเนี่ยขายเกมการ์ดอะไรเงี้ยเห็นไหมครับว่า เป็นสิ่งที่เขาควบคุมได้หมดเลยครับเขาทำให้ครอบครัวขายครอบครัวก็ได้ขายเพื่อนบ้านก็ได้ครับเนี่ย นี่เป็นหลักการง่ายๆครับของการเริ่มต้นทำธุรกิจนะฮะ แต่ยังบอกไปว่าการเริ่มต้นทำธุรกิจแล้วก็ขยับขยายมาเนี่ยนะ มันไม่ง่ายนะครับ เพราะว่า โดยเฉลี่ยนะ 20% ของธุรกิจที่เปิดใหม่นะจะล้มเหลวภายใน1ปีหลังจากเปิดตัวนะครับ ดังนั้นเนี่ย คิวบันบอกว่านะการจะเป็นผู้ประกอบการและการเริ่มต้นธุรกิจนั้น ไม่ได้หมายความว่ามันจะสำเร็จง่ายๆนะ คือแล้วก็คือเปิดปั๊บเนี่ย คุณทำเงินได้ทันทีไม่ใช่ง่ายไงนะคิวบันบอกกับนักเรียนนะคือ คุณต้อง เรียนรู้ที่จะเอาตัวรอดครับแล้วก็พัฒนาตัวเองครับ ที่สำคัญคือว่า คิวบันจะเน้นย้ำ อีกครั้งหนึ่งครับว่าคือคุณต้อง ทำในสิ่งที่คุณควบคุมได้นะค้นหาครับ สิ่งที่คุณสามารถควบคุมและทำเองได้ ถ้าคุณสามารถ มีเรื่องนี้แล้วคุณทำได้นะรับรองว่า มันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับสำหรับการทำธุรกิจแน่นอนฮะ มันทำให้ผมนึกถึงหลายคนนะที่เขาเริ่มต้นแบบนี้อย่างเช่นวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเขาก็ เริ่มต้นคล้ายๆกันนะเขาเอาขายของเนี่ย น่าจะขายหนังสือพิมพ์ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมว่า คนที่เขาสำเร็จและก็ร่ำรวยในปัจจุบันเนี่ยเขาเริ่มต้นจากการทำอันนี้ครับ แบบที่คิวบันแนะนำเป๊ะเลยนะคือ เริ่มต้นจากการทำธุรกิจตั้งแต่อายุน้อยครับไม่ว่าจะ คือเขาไม่ทำที่มันยากครับแค่เอาของมาขาย เอาของที่บ้านมาขายเนี่ยหรือไปรับหนังสือพิมพ์งานง่ายๆที่เขาจ้างเด็กให้ทำครับและทำแล้วได้เงินมา พอคุณได้เงินมาเนี่ยมันจะทำให้คุณ รู้สึกว่าเฮ้ยการทำธุรกิจมันก็ไม่ยากคุณจะมี mindset มีความเชื่อเรื่องเงินใช่ไหมมีความเชื่อเรื่องความพยายามมีความเชื่อเรื่องการแลกเปลี่ยนและก็สำคัญคืออะไร มีทักษะในการขายครับผมเน้นย้ำนะครับว่าเท่าที่อ่านมานะผมตามมาคือ อาชีพนะหรือทักษะที่คุณสามารถทำเงินได้อย่างยั่งยืนยาวนานนะ โดยที่ไม่เกี่ยงอายุคืออาชีพขายครับถ้าคุณขายเป็นนะ เขียนได้ พูดได้ขายเป็นเนี่ยสามทักษะนี่ครับโอ้ถ้าคุณมีนะ <laughs> ผมว่านะเงินไหลมาเทมาครับเขียนได้ ขายเป็น ทำเงินครับ พูดได้ขายเป็นทำเงินถ้าเขียนพูดได้ด้วยนะโห <laughs> ขายเป็นนะโอ้โหร่ำรวยครับ ก็เป็นไอเดียนะครับสำหรับการสร้างกิจการตั้งแต่วัยเยาว์นะผมว่า โลกปัจจุบันนี้นะตั้งแต่มันมีออนไลน์ครับ ผมว่า มันได้ทำลาย ขอบเขตนะทำลาย limit ของการเข้าธุรกิจ ออกไปหมดเลยครับ ขอให้คุณเริ่มต้นครับคุณอยากจะทำอยากจะมีรายได้ต่างๆนะเอาลองใช้ในสิ่งที่คุณมีอยู่ครับผมว่าเด็กๆเนี่ยง่ายมากอย่างเช่นเกมการ์ดอะไรเงี้ยคุณมีไหมก็ลองขายดูทำขายดูครับการเริ่มต้นวันนี้มันทำให้คุณมีความมั่นใจครับและจากนั้นเนี่ยมันจะสร้าง mindset ของการเป็นผู้ประกอบการที่ดีเองนะครับเท่านี้นะครับเป็นกำลังใจทุกคนนะครับขอให้ท่านร่ำรวยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ